กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าเนาะมื้อนี้มาพ้อกันในวันที่ สี่ เดือนธันวาคมปีคศสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะก็คือมื้อนี้ได้เดินทางมาบ้านโคกใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือสิมาประกาศตามหาน้องสาวยายคนหนึ่งเนาะอ่ามีคนแนะนำมาเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็อยากตามหาน้องสาวเพิ่นเนาะ และตอนนี้บ่าวพรก็ได้อยู่ในเฮือนเพิ่นแล้วเนาะแล้วก็สิมาสอบถามเพิ่นว่าสาเหตุเป็นจั่งใดไปทำงานอยู่ไสตอนไปแรกๆไปจักปีเนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดี
เออสบายดีดีมีแฮง
น้องสาวบ่
น้องสาวได้ไปโอ้ยตะหึงแลตะข้าวปฏิการตะกี้
ป๊าโธ่
บ่แม่นอันนั้นได้อยู่ว่างสาม สามสิบปลายปีนี่แหละ
สามสิบปลายปี
บัดนี้นั่นอันมาเพิ่นนั่นตะกี้นั่นเพิ่นเอาผัวปฏิการบัดนี้แหละพวกเอ้ยน้องทั้งนี้มานี่เอ้ยน้องละมานี่ข่อยถามไปถามข่อยละว่าถามมันป้าอันนี้มันเขาแม่อันนี้นะแม่สมุนี่ข่อยเลยถามเบิ่งข่อยว่าบ่อันป้าเจ้าอยู่หาสหรัฐนั่นเจ้ามีพี่น้องมันมีบ่ว่าอันพี่น้องว่าอันรู้จักบ่สมุว่าน้องสาวว่าแล้วเราเว้าเราเว้าน่ะแล้วว่าสหรัฐใต้สหรัฐเหนือสหรัฐกลางเราอ่ะบัดนี้นั่นอีจันอันนี้ลูกอีตาเฒ่าแง่งพอเฒ่าแง่งนี่เรารู้จักบัดนี้แล้วเราว่าในนั้นเรารู้จักสมุนั่นล่ะว่าคนนั้นสีสูงๆบางๆดอกตะกี้แต่มันเป็นสาวตะกี้ท่านเอาผัวหาไปนะมันเอาผัวปฏิการข่อยละเมื่อยไปสืบไปถามหาน้ำใสก็บ่เห็นข่อยไปบะไปหยังก็ชะม้อยอยู่บัดนี้เราข่อยเลยว่าถึงลูกว่าให้ได้หาไอ้พรเบิ่งดูให้รับประกาศเบิ่งว่าแล้วว่าสินะข่อยข่อยเห็นเจ้าประกาศนำมันโทรศัพท์อ่ะ
เจ้าเจ้า
เอออันประกาศอันนี้เด้ว่าอันอันนี้บัดนี้แหละข่อยละว่าโอ้ยเฮ็ดได้เด้ว่าฉันบอกให้ละมาเด้อฉันว่าสิเว้าเองว่าลางเทื่อมันพ้นมันพูว่าลางเทื่อว่าโสดมาหาพ่อหาแม่หาเอื้อยหาน้องแล้วพ่อแม่น่ะเสียหมดแล้วน้าสาวนั่นก็เสียแล้วเว้าให้เพิ่นฟังน้าสาวอันนี้ก็ได้น้าสาวอันผู้น้องสาวอันเอื้อยเอื้อยเพิ่นนี่บ่อันนั้นแหละเอื้อยอันนี้น้องอันผู้ผู้บุญเซนี่ก็เสียแล้วน่ะเป็นเบาหวานบ่ยังแต่ผู้จานหั่นแล้วบัดนี้เราเราจะให้มันพ้นผู้มาหาเอื้อยหาน้องหาเอื้อยผู้อยู่เฮือนเอาผัวบ้านโคกเอื้อยน่ะเอื้อยนาง
โดย
เออให้ว่าสิรถเอื้อยนางเอาผัวบ้านโคกเจ้าจำได้บ่
อันเพิ่นไปหมายถึงเพิ่นหนีไปไทยแบบไปทำงานบ่หรือไปจั่งใด
บ่ได้ไปทำงานเด้ธรรมดาอยู่แล้วบัดนี้นั่น บัดนี้น่ะเพิ่นแตกมันนี่แตกแล้วอันพวกปฏิการนี่เพิ่นแตกแล้วพอดีเพิ่นความไปไทยเด้เขาเจ้าความไปไทยไปหยังไปเวียงแล้วไปสหรัฐเพิ่นก็มีบัดนี้น่ะน้องสาวนี่ละบ่จักจักล้มจักตายจักหยังแล้วขึ้นฮอดอยู่เอื้อยน่ะ
อ๋อ
ว่าสินะเอื้อยอันนี้
แต่มันมาถึงหนีไปนำผัวบ่
ว่าผัวก็จักเพิ่นปะบ่ปะแต่ว่าเพิ่นว่าไปเอาผัวหากว่าผัวปฏิการไปหานั่นตะกี้ในผัวเพิ่นน่ะอยู่หนองโกมอยู่หนองโกมไม่ได้
เจ้าเจ้า
เอออันนั้นบ้านนี่เขาเจ้าก็ไปหลายคนอยู่ได้ไปนะไปน้ำผัวนะอยู่สหรัฐผู้
บางคนก็หนีไปประเทศที่สาม
เออนี่นั่นนะคันว่าวันบ่พรเออข่อยจักอยู่ฉันข่อยเห็นกูเห็นน้ำโทรศัพท์ว่ะนวลเลยว่ะ
และอัน
เว้าให้แล้ว แล้วมาเว้าให้แน่
พี่น้องเพิ่นมีจักคน
พี่น้องนะเด้อพี่น้องยังเดี๋ยวนี้นั่นยังอันจานนี้อันนี้ยพ่อนี่ยพ่อพรอยู่บ้านนั่นบ้านเวิร์นเวิร์นสีไข่บ้านนี้นั่นยังนั่นยังแต่อันอ้ายผู้ใหญ่นี่ก็อยู่อันบ้านดงอันนี้ดงนหลวงนี่ก็เป็นผู้ที่สองยังสามยังสี่คน
ญาติพี่น้องบ่
เออสาวแอดเด้อให้เว้ารถสาวแอดผู้เป็นน้องนะแอดน่ะก็อยู่ไทยแอดนะ
ตัวเจ้าก็ไปเรื่อย
เออข่อยเป็นเอื้อยเอ้ยนางให้เอาผัวบ้านโคกข่อยว่าสิโลด
เอาแล้วบ้านเกิดเจ้าตะกี้บ้านได้จ้ะ
อยู่บ้านอยู่บ้านใหม่เมืองพีนพุ่นใดอยู่บ้านใหม่เมืองพีนเนี่ยแต่ข่อยมาอยู่นำนี่ได้
บ้านใหม่เมืองพีนพู
เออข่อยเอาผัวอายุสิบสี่ข่อยมาเฮือนผัวนี่
อ๋อ
อืม
ก็มาอยู่นำผัวเลย
เอออยู่นำผัวแล้วก็ได้ลูกได้เต้าได้หลายได้ลูกนะคือว่าเนี่ยได้ไผได้เคย
จะค้นลูกเจ้านะ
ลูกเนี่ยยังสิบสองคน
ป๊าด
ได้สิบห้าคน
<laughs> ไปเอาจังได้คือจะได้หลายแต่เนาะ
โอ้ยข้าวตะกี้มันบ่มีคันว่าว่าปาดกะห้องโอยๆอยู่ข้าวอันพลังพลิงตะกี้เฮ้ยว่าเพิ่นปาดกะเพิ่นบ่แม่นสิมียาคุมยาคิมคือเฮาคุมื้อนี้
เจ้าหาได้สิบห้าคน
สิบห้าเต็มๆเลยแหละ
เหลือสิบสอง
เหลือสิบสองคนเสียสาม
โอ้
อืม
แต่เจ้าก็ยังบ่ได้เฒ่าปานใดเนาะเอาผัวแต่อายุสิบสี่
มี สิบสี่ข่อยเอานะสิบสี่เต็มๆเลยแหละข่อยเอา
แต่ ผัวเจ้าอายุจักปีตอนนี้
ผัวนะเออหกสิบเลย
อ๋อตอนนี้เจ้าจักปีเลย
ข่อยนี่ข่อยนี่ก็มีระหว่างเจ็ดสิบปลายแหละ
เจ็ดสิบ
อืม
อ๋อคือยังหนุ่มเนาะ
เออ
แสดงว่าเจ้าอัน
ทั้งหนุ่มก็มันเนื้อไผเนื้อไผเนื้อมันหักบ่หนุ่มก็แข้งขาไปบ่อยากได้เลยนี่ลูกนี่ก็ค้านขี้โคแล้วเว้าอนุญาตนำ
แสดงว่าเจ้ากับบ่ค่อยถูกเวียกถูกงานมาได้
เออถูกอยู่บ่ว่าเลยถูกนะหาบกระดอนค้อนกระเดี่ยวได้ลูกเพื่อสิได้มา
แต่ลูกเต้าไปทางใดเบิดซะตอนนี้
ลูกเต้านะอยู่ลักซาวก็มีอยู่ปากเซก็มีอยู่สวรรค์ก็มีมันไปเบิดทั่วทีปได้ลูกนะเมื่อน้ำลูกน้ำผัวเมื่อน้ำลูกน้ำเมียเขา
อ๋อเจ้า
แม่ยิงนี่เจ็ดผู้ชายนะห้ายังข้างนี่นี่
แต่อยู่นำพ่อแม่นี่จักคน
ท่อผู้ไปกี่นี่แล้ว
คนเดียว
เออลูกสาวล่ะ
<laughs> ก็หันไปเบิด
เออไปเบิด
ป๊าดโ
เท่านั้นแหละ มีได้เฮือนซานก็สิและถูกยากอยู่ ว่า ว่าสืบข่าวมาแหน่ว่าเอื้อยอยู่นี่แล้วขึ้นฮอดจอดถึงอยู่ว่าเออ
ชื่อพ่อชื่อแม่จังได้ล่ะ
เออชื่อพ่อนะคำแม่นั่นนะ พ่อคำแม่นาเด้
เจ้าเจ้า
เอื้อยน้องนะก็อันผู้นั้นกับผู้วันเดี๋ยวกับผู้นี้ก็เอื้อยนาง
เจ้า
ผู้นั้นก็ อันยะพอพรพุ่นอยู่วัดเลยนะ
เจ้า
แล้วก็ยังนี่ก็สาวสาวเอ็ดผู้น้องสาวหล่า
ชื่อเพิ่นจะได้ก็คนที่เสียไปนะ
เออผู้เสียนะสาวโมเด้
สาวหมูเนาะพี่น้อง
เออสาวโมค่ะเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่สาวโมเด้
บ่ได้มีรูปมีฮอยบ่
รูปห้อยนะ มันฮอดบ่มีหยังวะ
ตะกี้เนาะจักสิมีกล้องมาแต่ถ่าย
เออ มันเออ มันบ่มีบ่ได้ถ่ายรูปแต่ห้อยมาเดี๋ยว ข่อยเว้าอันมาเพิ่นมาตะกี้น่ะเพิ่นว่าเอ้ยเอ้ยว่า ให้ข่อยยืมแหน่เงินเงินเงินเพิ่นเงินเฮาคุมื้อแล้วมันเพิ่นออกใหม่เด้เนาะตะกี้น่ะเอาหลายปานใดนาง บ่เอาหลายดอกเอาสี่สิบ
สี่สิบพันกีบ
สี่สิบเออสี่สิบพันกีบนะโอ้ยเอ้ยบ่มีลูกเอ้ยหาได้หาลูกก็ ยากนมน้ำเอิกนี่ได้ย่างย่างได้แล้วลูกทีเนาะ บัดนี้เราเฮ็ดได้ไดเอ๊ะ เจ้าสิไปไสเอาเงินเนี่ยลูกเอ้ย ว่าน้องน่ะสิไปไส บ่แล้วเฮาสิความภาคเพิ่นว่า เฮาสิความภาคนะได้เงินแล้วเฮาสิความภาคอย่าหาหน้าเออตอนแรกน่ะ
อ๋อ ตอนแรกๆครับบ่
เอ้ยน่ะบ่มีเฮ็ดได้ไดสิยืมบ้านยืมเมืองก็บ่มีแล้วเงินเพิ่นเงินออกใหม่บาดนี้ บัดนี้แล้วเว้าว่า อย่าดอก เฮาไปดอกเฮาบ่มายามดอกบัดนี้เฮาบ่มาใกล้ดอกพี่อ้ายก็เอื้อยก็เฮาบ่มายามดอก แม่นความเว้าอีหลี
ไปเลย
บ่เห็นฮอดหน้าฮอดหนวดบ่เห็นฮอดกึ่นเดี๋ยวนี้
อ๋อ
มันเป็นแน่น่ะแต่เก่านั้นมาน่ะซื้อเครื่องซื้อของมาส่งเสื้อพี่อ้ายมาให้เอื้อยลูกหลานข้าวต้มขนมได้มันมามันเป็นสาวเด้
ช่วงเป็นประชาเพิ่นอยู่ใช่เพิ่นทำงานบ่
เออเออเพิ่นไปทำงานแล้วก็ไปนำผู้บ่าวไปหยังแล้วไปหาทำงานสบสวรรค์นี่เด้มันไปลงสวรรค์นี่ก็เท่าได้เทื่อ
อ๋อ
มันเป็นนั่นน่ะ
แต่ก่อนก็ยังอยู่บ้านทำงานในบ้านอยู่
แต่เก่าน่ะอยู่นำพ่อนำแม่สิเว้าหลายนี่เอื้อยก็มาเฮือนผัวบัดนี้พ่อแม่แม่ก็เสียบัดนี้พ่อก็เสียมันเลยลด ซ้ำไม้ห้อยห้อยเขียดหัก แตกซ้ายแตกขวาพ่อเอ้ย คนนั่นเด้ข้อยละว่าเนี่ยหน้ามนๆใดคนบอกพรข้อยเห็นแล้วประกาศเออนั่นแล้วแม่เอ้ยเพิ่นน่ะไอ้พรน่ะเว้าเป็นเป็นได้เพิ่นว่าลูกสาวข้อยน่ะสาวนวลน่ะ
เออ
โอ้ยธนาบุญคุณนี่กว่าว่ะถึงพ่อว่าคะแนนว่าเราคิดเราหาเรา เฮ็ดให้น่ะได้หั่นลูกเอ้ยสิลืมเอางัวตัวหนึงเด้อมาสู่เรากินเพิ่นน่ะ มาผูกแขนเราเพิ่นน่ะ
จ้าจ้า
เราว่าเป็นเป็นคนหน้ามนๆได้แม่เอ้ยเพิ่นว่าเออๆๆว่ะ แล้วเพิ่นโทรหาเจ้าว่าเฮาสิโทรบอกไอ้พรก่อนเพิ่นน่ะ
แม่นแหละเพิ่น เพิ่นได้แชตทาง Messenger มาหาหว่างมื้อเช้านี่ เพิ่นว่าเพิ่นอยากตามหาน้องสาว
เออ อืม อะไรจักว่ามาบ่จักแม่เพิ่นว่าลางเทื่อบุญมีก็ได้เด้แม่เอ้ยเพิ่นว่า
แม่นเพื่อว่ากระจายข่าวไปนะ
เออ เออแม่นนั่นแหละเออ
เพราะว่า เจ้าคิดว่าเพิ่นนี่สิไปทางใดเจ้าในใจเจ้าคิด
ข้อยคิดนี่ ข้อยว่าอีกหนึ่งน่ะข้อยย้านไปสหรัฐ มันสองใจข่อยนี่สองมาข่อยเพิ่นย้านน้องนุ่งนี่ตายเขาเจ้ายิงพ้นผางเลย
อ๋อ
ยิงพ้นผางเขาเจ้าสิจักบ่คือบ่จักเลยเจ้าน่ะคือสิบ่จักรุ่นรุ่นน้องรุ่นลูกข่อยเลยเจ้าน่ะ บัดนี้ยิงพ้นผางแล้วบัดนี้น่ะเพิ่นมาโอ้ยว่ายิงปฏิการนะผู้ดีอันเขาเจ้าอันสลุ่มผู้ดีใบตองกล้วยเหลื่อมนี่แหละผู้ดีสลุ่มแจ้งนี่ ยิงพ้นผางแล้วว่าถึกอันปฏิการนะพวกแก้วเขาเจ้ายิงพ้นผางแล้วบัดนี้นั่นลูกเมียเขาเจ้าตายไปแล้วว่าถึกบ่มถึกระเบิดถึกอย่างนั้นเสือน้อยค่าเอิกค่านมก็มีว่าเขาเจ้าเว้านั่นนะ
อ๋อ
เขาเจ้าข่าวว่าน่ะ
เจ้าก็เลยคิดว่ายัน
ข่อยก็คิดไปแน่นั่นก็มี
เจ้าแต่ว่าเจ้าตามตามประเพณีเจ้าก็ต้องไปเบิ่งหมอดูหมอเดาอยู่แล้ว
อืม เออดูเดาก็เพิ่นก็ว่า ยังอยู่เพิ่นน่ะ หากยังก็หลายน้ำบ้านน้ำเมืองนี่ก็ยังหลายพวกไปไทยไปหยังนี่ ก็ไปอันนี้ก็ยังหลายอยู่นี่นี่ไปไทยนี่ลูกเรานี่ก็เราอยู่เฮือนบ่สิให้เราเจ้าภาพให้เจ้าอันให้เจ้าภาพให้เราเบิ่งให้อันถามความปากเรานี่ลูกเรานี่ ไปเท่าได้ปีแล้วไปเมืองไทยนี่จักตายจักยัง บ่จักอันนี้สิไว้อันนี้อีสิไว้อันนี้
เจ้าเจ้า
อืม
ไปเบิ่งหมอดูหมอเดาก็ยังบ่ทันตาย
ว่ายังอยู่เพิ่นว่ายังอยู่ยังสิลบลาวต้าวมาอยู่หักยากนำครอบครัวเฮือนซานเด้ เพิ่นเว้านะ
อ๋อ
หากกันพวกกันไปนี่ก็เจ้าไปนี่พวกก็เจ้าไปนี่มาอยู่เขาบ่เล่าก็มาอยู่สหรัฐพุ่นเขาอานัดนี่ก็มาบัดนี้บ่เห็นแต่อีจันน่ะนี่หักมันส่งเงินมาอยู่หักบ่ได้มาจักเทื่อ
อ๋อ
อีจันนี่เฮือนเราอยู่นี่เฮือนเอื้อยเรานี่
เจ้าเจ้า
อืมน้องนี่ก็ยันว่าในนั้นว่าลางเทื่อว่ามันค้างมันคาลางเทื่อพอได้ปากได้เว้านำว่า
เจ้าเจ้า
เออ นี่แหละข่อยเว้านะ ให้เรามาเว้ากับปากข่อยข่อยแหน่ว่าอั่นบอกลูกเขยว่าบ่เล่นนะ ที่ได้ว่าข่อยมัน
จังใดจังใดก็สิช่วยประกาศตามหาให้เด้อ
ยินอยู่ เจ้า
เพราะว่า สิช่วยกระจายข่าวไปเนาะ
เออลางเทื่อว่าพ้นผู้เนาะลางเทื่อข้างมี
เจ้าเจ้า
อืม
แล้วก็ยังเฮือนหลังใดอีกบัดนี้ที่หายที่เสียหาย
เฮือนนะอันนี้แล้วยังบ่เนาะ พาไปก่อน มึงดูอัดตู้เฮือนก่อน
เดี๋ยวได้โอกาสก็สิมาประกาศตามหาให้เพิ่นเลย
อืม
เฮือนหลังนี้ก็ ดนคือกันบ่ไป
ดนแล้วจักว่าได้บ่จักระวังระวังเศร้าปลายปีแล้วบ่จักดอก
โอ
แล้วลูกแล้วน่ะบ่จักหน้าจักหลังนะ
้ เพิ่นว่าเฮือนหลังนั้นเนาะพี่น้องภาคไปนั่นเนาะ เอาละพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิขอตัวล่ำลาพ่อแม่พี่น้องเลยเด้อเนาะ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ หลังจากจบคลิปนี้บ่าวพรก็สิได้ ไปต่อ อี พี หน้าเนาะพี่น้องก็สิเฮ็ดเป็นสองรายการเนาะ ซึ่งคนนี้เพิ่นคิดว่า บ่อยู่ไทยก็ยันอยู่ต่างประเทศเนาะ ตามที่เพิ่นเว้ามาเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิพาบ่าวพรไปเนาะไปตามหาอีกเฮือนหลังหนึ่งเนาะพี่น้อง เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนเนาะพี่น้องเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ สบายดีและสวัสดี